เติม2อย่างนี้นะคะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอนค่ะ คุณรู้ไหมคะว่า2สิ่งเนี้ยถ้าสมมุติว่าใครได้เติมในทุกๆวันและเติมตลอดเวลาบอกเลยค่ะว่าคุณจะมีชีวิตแน่นอนแน่นอนค่ะ ข้อที่1นะคะคือการเติมความรู้ค่ะ คุณรู้ไหมคะว่ายิ่งเราได้เติมความรู้มากเท่าไหร่เราจะยิ่งเชี่ยวชาญในด้านด้านนั้น ถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะเชี่ยวชาญด้านนี้ แค่คุณไปเติมความรู้ในด้านนี้ ถ้าคุณอยากจะเชี่ยวชาญในด้านนี้ คุณก็ไปเติมความรู้ในด้านนี้ คุณรู้ไหมแล้วหลายคนนะคะ ไม่ยอมที่จะทำแต่หลายๆคนก็ทำเพื่ออะไรคะเพื่ออยากจะทำให้ตัวเองนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะ ข้อที่2นะคะ เติมความไม่รู้ค่ะ คุณรู้ไหมคะคำว่าไม่รู้มันแพงมากๆถึงมากที่สุดค่ะ แต่หลายๆคนค่ะ ไม่ยอมเติมค่ะโค้ชเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เติมความรู้และความไม่รู้ให้กับตัวเองค่ะ เพราะว่าความที่ไม่รู้มันแพงมากกว่าความรู้นั่นเองค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะเลยทำให้เรานะคะ มีชีวิตได้ยืนยาวและทำให้ชีวิตเรานะคะ มีความมั่นคงและทำให้ชีวิตเรานะคะ เดินต่อไปข้างหน้าแบบง่ายๆ สบายๆค่ะ คุณรู้ไหมคะหลายๆคนยังไม่เคยทำลองไปทำดูนะคะโค้ชเป็นคนหนึ่งค่ะที่ทำอยู่นะตอนนี้นะคะ แล้วโค้ชจะมีค่ะ มีบางสิ่งบางอย่างอยากจะบอกทุกคนนะคะ ถ้าใครนะคะอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อยากจะออกจากงานประจำมีเงินไหลตลอดเวลา มีธุรกิจที่สร้างเงินให้เราตลอดเวลานะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ กดลิงก์ใต้โปรไฟล์แล้วทักแชทโค้ชได้เลยนะคะ เพราะเราจะทำให้คุณนะคะ มีเงินไหลและมี passive ให้กับตัวเองตลอดเวลาค่ะ